วันนี้จะมารีวิวนะคะ เครื่องทำโซดา
จึ๊บ
อันนี้เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใส่เข้าไป เราจะใส่ตูดนะ อันนี้เราจะจุ่มไว้ในนี้ เราใส่ตูดเข้าไปกับตรงนี้ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่น้ำเย็น น้ำอะไรก็ได้ แล้วแต่เรา น้ำเปล่า ใส่ให้ได้เท่าขีดที่เขากำหนด
หรือไม่ก็เราใส่ใส่น้ำก็ได้ ประมาณนี้
ประมาณนี้ อันนี้ใส่ให้มันพอดี
อ่า เอาเท่านี้แหละ
อ่ะแล้วก็
มันจะได้ซ่ามากๆนี่จุ่มลงไป
ใส่อันนี้จุ่มเข้าไป
ชึบ
จุ่ม
หมุน
ปิด ปิดให้สนิท
ปึ๊บ
อย่างที่สองใส่อันนี้นะคะ
หมุนเข้าไป
อันนี้ใส่นี้ หมุนเข้าไป เอาหมุนดิ แล้วมันจะกึกหนึ่ง แหม
อันนี้มันจะเย็นๆเลย
รอให้มัน หมดซ่า สักแป๊บหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไปคือเปิดเหล้า
ขั้นตอนที่สอง เทเหล้า เอ้ย เทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โอ้โห
แต่เราชอบ แต่เราชอบสองฝา
อ่ะ มันออกมาเลยเหรอ
อืมดึงออกมา ดึง
เอาเอาเอาหมุนแล้วหมุนแล้ว
มันต้องดึงนี้ออกก่อนนี่นะ
จริงๆมันต้องดึงอันนี้ออกก่อนนะ
หมุนค่อยๆหมุน ปล่อย
แล้วก็
หมุนออก หงายไว้นี่
แล้วเขาก็จะแถมฝาปิดมาด้วย
ที่เหลือเราเท ว้าว
เป็นไงวะ ชิมดิ
ชื่นใจ
เฮ้ย เลิศ